ทนายเดชาพูดล่าสุดถึงอัจฉริยะคนแบบเขาไม่ได้เกรงกลัวอะไรในประเทศไทยสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านค่ะ เข้ามาแล้วอย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งช่องทันกระแส แชร์ทุกข่าว ท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆแบบนี้ค่ะเปิดประเด็นข้อกฎหมายในคดีแตงโม ทนายเดชาพูดล่าสุด หลังแม่แตงโมถอนฟ้อง พร้อมฝากถึงนายอัจฉริยะคนแบบนี้น่าจะเอาตัวรอดได้เกาะติดความคืบหน้าคดีแตงโมนิดา ล่าสุดทางไทยนิวได้ทำการสัมภาษณ์ Exclusive ทนายเดชากิตวิทยานันท์โดยทนายเดชาได้เปิดเผยกับทีมข่าวไทยนิวว่า ตนมีโอกาสได้คุยกับทนายซึ่งเป็นทนายความของคุณแม่แตงโม แต่ส่วนตัวยังไม่ได้มีการพูดคุยกับทางคุณแม่โดยตรง ซึ่งทางทนายความของคุณแม่ก็ไปให้ทราบว่าหลังจากนี้ก็ต้องรอทางพนักงานอัยการจังหวัดนนทบุรียื่นฟ้อง พอยื่นฟ้องเสร็จ คุณแม่ก็จะให้ทนายชนบท พาไปยื่นคำร้องต่อศาลจังหวัดนนทบุรี คือเข้าไปเป็นโจทก์ร่วมส่วนกรณีที่ทางกระติกกับแซนไปร้องทางอัยการสูงสุด นั้นตนก็มองว่าเป็นสิทธิ์เพราะทุกคนก็มีสิทธิ์ ซึ่งถ้าคิดว่าตนเองไม่ได้รับความเป็นธรรมก็สามารถที่จะร้องเรียนได้ ผู้สื่อข่าวได้สอบถามในประเด็นนี้ด้วยว่าจะมีผลกระทบอะไรต่อคดีหรือไม่ ทนายเดชากล่าวว่าก็เป็นการเร่งรัดคดี อยากจะเปลี่ยนจากผู้ต้องหาเป็นจำเลย อยากให้คดีถึงศาล คือเขามองว่าถ้าคดีอยู่นานก็จะถูกสอบสวนมากขึ้น ถูกแจ้งข้อหามากขึ้นได้ ซึ่งเขาก็มองว่าไม่ได้รับความเป็นธรรมเพราะตามรัฐธรรมนูญและกฎหมายวิธีพิจารณาความคดีอาญาการดำเนินคดีต้องรวดเร็วต่อเนื่องและเป็นธรรม ซึ่งเรื่องนี้ทางผู้ต้องหาอาจมองว่าเขาเสียเวลา ซึ่งก็ถือเป็นสิทธิอันชอบธรรมของเขาส่วนการเรียกตรวจสอบโทรศัพท์ของผู้ต้องหานั้น ทนายเดชาระบุว่าผู้ต้องหามีสิทธิ์ที่จะให้การหรือไม่ให้การได้ ซึ่งถือเป็นสิทธิ์และเป็นหลักสากล คือไม่จำเป็นต้องทำอะไรที่เป็นปฏิปักษ์ต่อตนเอง รวมถึงเขาจะไม่พูดไม่ทำอะไรเลยก็ได้ เพราะฉะนั้นการที่เขาจะส่งหรือไม่ส่งโทรศัพท์ให้ตรวจสอบจึงเป็นสิทธิ์ของเขาทนายเดชา กล่าวด้วยว่าเท่าที่ตนทราบมาการเลื่อนของอัยการจังหวัดนนทบุรีเมื่อวันที่ 7 กรกฎาคมที่ผ่านมานั้นคงเป็นการเลื่อนครั้งสุดท้ายแล้ว เนื่องจากสำนวนอัยการจังหวัดทำเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้ว เหลือแต่เพียงอธิบดีภาคหนึ่งและคณะว่าจะมีคำวินิจฉัยหรือสั่งการอย่างไร ซึ่งอย่างไรก็ตามต้องสั่งฟ้องภายในวันที่ 3 สิงหาคม 2565 นี้อยู่แล้ว 100% ทั้งนี้ ทนายเดชาได้พูดล่าสุดถึงนายอัจฉริยะด้วยว่า ตนไม่ทราบเลยว่าต่อจากนี้นายอัจฉริยะจะทำอย่างไรและจะทำอะไรต่อ แต่ถ้าเขาจะทำอะไรก็เรื่องของเขา ซึ่งคนอย่างเขาก็คงไม่ต้องห่วงอะไร เพราะเขาก็เป็นคนมีความมั่นใจในตัวเองและเขาก็บอกเองว่าไม่ได้เกรงกลัวอะไรในประเทศไทย ซึ่งตนก็คิดว่าเขาคงหาทางเอาตัวรอดได้ถ้าชื่นชอบข่าวสารดีๆแบบนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม สั่นกระดิ่งไว้ให้พวกเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ